สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เอามาคนใจนะครับพาทุกคนมาอยู่ที่งานไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่สามสิบหกนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ขบวนรถบุปชาติที่เขา เดินทางมาเสร็จแล้วนะฮะ เดินขบวนมาเราก็จะมาจอดอยู่บริเวณ หน้าสวนสาธารณะ สวนบกหาดนะฮะ ก็คราวนี้เนี่ย คนดูก็จะได้ใกล้ชิดกับรถ อย่างชัดเจนเลยนะครับก็จะมีประชาชนมากมายครับ ที่เข้ามาถ่ายรูปนะ ก็ทุกๆหน่วยงานแล้วก็ หลายๆองค์กรรวมทั้ง ท้องถิ่นต่างๆนะฮะ เดี๋ยวจะพาดูฮะ รถ ขบวนบุปชาติในปีนี้ก็นอกจาก รถ ขบวนบุปชาติที่จะเป็นที่สนใจของประชาชนแล้วนะฮะ อีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือบรรดา สาวงามนะฮะที่คู่มากับรถนั่นเองนะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากฮะ สำหรับขบวนก็ตั้งแต่เช้านะฮะก็ยังไม่ครบ นะครับก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมาดูในส่วนของ ขบวนต่างๆต่อฮะว่า ยัง เหลือขบวนไหนอยู่บ้างนะฮะ ประชาชนมากมายฮะ ให้ความสนใจกับงานนี้เป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวผมว่า งานนี้ เดี๋ยวหาสัมภาษณ์ คนที่เขาเดินขบวนกันดีกว่านะฮะ เดินมาไกลแล้วเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ร้อนนะคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ
เดินมาตั้งแต่กี่โมงครับ
เดินมาตั้งแต่ประมาณ แปดโมงครึ่งเนี่ยค่ะ มาเตรียมขบวน
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการเดินขบวนงานไม้ดอกไม้ประดับนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ร้อนไหม
ร้อนค่ะแต่ก็สู้ค่ะ